สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์รักพัฒน์ส่งรักค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคีตาวรินทร์บริลักษ์ค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรัง วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง การศึกษาคุณภาพดินและเปรียบเทียบปริมาณไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในดินทะเล และเป็นแหล่งหญ้าทะเลบริเวณอ่าวบุญคงอำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ ที่มาและความสำคัญจากการจัดทำโครงงานธรรมชาติวิทยาเรื่องอนุรักษ์หญ้าทะเลด้วยวิถีนักวิทยาศาสตร์น้อย เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ได้สำรวจชนิดของหญ้าทะเลและแหล่งหญ้าทะเล ซึ่งเป็นแหล่งอาหารของพยูน พร้อมทั้งจัดทำเพจลูกแม่แก้วอนุรักษ์หญ้าทะเล และมีแนวคิดศึกษาอย่างต่อเนื่องจากปัญหาขยะพลาสติกในทะเล คณะผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาดิน และเปรียบเทียบปริมาณไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในดินทะเลที่เป็นแหล่งหญ้าทะเลบริเวณอ่าวบุญคง อำเภอสิเกาจังหวัดตรังค่ะ
วัตถุประสงค์ของการวิจัย หนึ่ง เพื่อศึกษาคุณภาพดินที่เหมาะแก่การเจริญเติบโตของหญ้าทะเล บริเวณอ่าวบุญคง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง สอง เพื่อศึกษาเปรียบเทียบปริมาณไมโครพลาสติกที่มีการปนเปื้อนในดินที่มีการเจริญเติบโตของหญ้าทะเล บริเวณอ่าวบุญคง อำเภอสิเกา จังหวัดตรัง คำถามวิจัย ปริมาณไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนในดินที่ที่มีการเจริญเติบโตของหญ้าทะเลมีความแตกต่างกัน สมมุติฐาน ดินในบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเลจะมีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกมากกว่าดินในบริเวณที่มีหญ้าทะเลค่ะ วัสดุอุปกรณ์และวิธีการดำเนินการ วัสดุอุปกรณ์และสารเคมีในตอนที่หนึ่งได้แก่ ชุดตรวจสอบค่า N P K เครื่องมืออเนกประสงค์ วัดความชื้น อุณหภูมิ ความเป็นกรดเบสในดิน ลั่วและถุงพลาสติกค่ะ วิธีการดำเนินการกำหนดจุดและเก็บตัวอย่างดินอย่างถูกต้องตามหลักการ โดยจุดที่หนึ่งคือบริเวณที่มีหญ้าทะเล และจุดที่สองคือบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเล ตรวจวัดความชื้น อุณหภูมิ ความเป็นกรดเบส ความอุดมสมบูรณ์ของดินค่ะ
วัสดุอุปกรณ์และสารเคมีตอนที่สองได้แก่ บีกเกอร์ แท่งแก้วคนสาร ขวดน้ำกลั่น balance ผ้าขาวบาง hot plate stir bar กระบอกตวง จานเพาะเชื้อ เข็มเขี่ยเชื้อ ฟลอยด์ forceps ถุงมือกันความร้อน ตู้อบลมร้อน กล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ และตะกอนดินบริเวณที่มีหญ้าทะเลและไม่มีหญ้าทะเลค่ะ วิธีการดำเนินการ เทสารละลายโซเดียมคลอไรด์อิ่มตัวลงในตะกอนดิน แล้วกวนให้ทั่วทิ้งให้ตกตะกอนสักครู่ นำไปกรองกับผ้าขาวบาง ทำซ้ำ สามถึงห้า ครั้ง นำเข้าสู่กระบวนการย่อยอินทรีย์ นำสารละลายที่ได้ไปต้มและทิ้งให้ทำปฏิกิริยาในตู้ดูดควัน เติมโซเดียมคลอไรด์ลงในสารละลายแล้วปิดปากบีกเกอร์ด้วยฟลอยด์แล้วทิ้งไว้หนึ่งคืน หลังจากนั้นถ่ายตะกอนจากผ้าขาวบางลงในจานเพาะเชื้อและนำเข้าสู่ตู้อบลมร้อน และนำมาตรวจสอบกับกล้องจุลทรรศน์แบบสเตอริโอ เพื่อหาไมโครพลาสติกที่ปนเปื้อนอยู่ในดิน และนับจำนวนแบบสุ่มกระจายค่ะ
สรุปอธิบายผลการวิจัยจากการศึกษาคุณภาพดินพบว่าค่าแอมโมเนียมดินในดินในบริเวณที่มีหญ้าทะเลจะมีค่าแอมโมเนียมปานกลาง ส่วนดินในบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเลจะมีค่าแอมโมเนียมต่ำ ค่าไนเตรตดินในบริเวณที่มีหญ้าทะเลจะมีค่าไนเตรตปานกลาง ส่วนดินในบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเลจะมีค่าไนเตรตต่ำ ค่าฟอสฟอรัส ดินในบริเวณที่มีหญ้าทะเลและบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเลจะมีค่าฟอสฟอรัสปานกลาง ค่าโพแทสเซียม ดินในบริเวณที่มีหญ้าทะเลจะมีค่าโพแทสเซียมต่ำ ส่วนดินในบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเลจะมีค่าโพแทสเซียมปานกลาง ค่าความเป็นกรดเบสของดิน ดินในบริเวณที่มีหญ้าทะเลจะมีค่า พี เอช หกจุดเก้าสาม ส่วนดินในบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเลจะมีค่า พี เอช หกจุดหกสอง การปนเปื้อนของไมโครพลาสติก ดินในบริเวณที่ไม่มีหญ้าทะเลจะมีการปนเปื้อนของไมโครพลาสติกมากกว่าดินในบริเวณที่มีการปน มากกว่าดินในบริเวณที่มีหญ้าทะเลค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ